นี่เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มและหญิงสาวที่ไปปีนเขาเพื่อชมธรรมชาติ แต่ระหว่างทางกลับลงมาเขากลับหลงทางและเจออุโมงค์แห่งหนึ่งเข้า เขาคิดว่าน่าจะเป็นอุโมงค์ที่นำพวกเขาไปยังทางออกได้ แต่ด้วยความมืดของมัน พวกเขาจึงตัดสินใจจับมือกันไปตลอดทาง เมื่อถึงปลายอุโมงค์อีกด้าน ชายหนุ่มกลับพบว่าเขายืนอยู่ที่นั่นเพียงลำพัง ไม่รู้ว่าหญิงสาวหายไปไหนและพวกเขาปล่อยมือกันไปตอนไหน เขาจึงพยายามมองหาแฟนของเขา ชายหนุ่มได้ยินเสียงคนเดินออกมาจากอุโมงค์ แน่นอนว่าคงต้องเป็นเสียงฝีเท้าของแฟนสาว เขาจึงหันกลับไปตะโกนเรียก และพยายามเพ่งมองเธอที่ยังคงอยู่ในอุโมงค์ เสียงกรีดร้องดังขึ้น เป็นเสียงของแฟนสาวจริงๆ หญิงสาวมีท่าทางหวาดกลัวและพยายามดิ้นรนจากบางสิ่งเพื่อจะวิ่งมาหาเขา เขารีบวิ่งไปช่วยหญิงสาวออกมาทันที หญิงสาวหมดสติและถูกนำส่งไปยังโรงพยาบาล ไม่มีท่าทีว่าเธอจะฟื้นขึ้นมาในวันนี้ เธอเหมือนได้รับความตกใจสุดขีดจนเป็นลมไป ชายหนุ่มถูกคุณหมอเรียกไปสอบถามที่มาที่ไป คุณหมอถามเขาว่าหญิงสาวไปเจออะไรมา อาการทางใจหากรุนแรงก็จะส่งผลต่อร่างกาย หากไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงก็ไม่สามารถแก้ไขให้อาการป่วยนี้ดีขึ้นได้ แต่ชายหนุ่มเองก็จำเรื่องที่เกิดขึ้นในอุโมงค์ไม่ได้เหมือนกัน ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ หญิงสาวฟื้นสติขึ้นมาพูดคุยได้ แต่ยังคงไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ เธอขอให้ชายหนุ่มตัดขาดจากเธอ เธอต้องการอยู่คนเดียวและอย่าถามอะไรเธออีกเลย ถึงจะเป็นเช่นนั้น ชายหนุ่มก็ยังคงไปเยี่ยมหญิงสาวทุกวันเช่นเคย ถึงแม้หญิงสาวจะไม่ค่อยพูดคุยกับเขา แต่เขาก็ยังคงรักและหวังว่าวันหนึ่งเธอจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เวลาผ่านไปครึ่งปี หญิงสาวจึงเริ่มถามชายหนุ่มว่าทำไมถึงไม่ยอมเลิกกับเธอ ชายหนุ่มบอกว่าเขารักเธอและทิ้งเธอไปไม่ได้ เขาอยากให้เธอหายป่วย ดังนั้นเขาจึงอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนที่ทั้งคู่เข้าไปในอุโมงค์ หญิงสาวเล่าให้เขาฟังว่า หลังจากที่ทั้งสองคนตัดสินใจจับมือกันเข้าไปในอุโมงค์อันมืดมิด เดินไปได้สักพักพวกเขาก็ได้ยินเสียงครวญครางประหลาดดังขึ้นมาทางด้านหลัง ดังนั้นจึงได้หันไปมองแล้วก็พบว่า หญิงสาวขาดใจตายในขณะที่กำลังเล่าเรื่องราวให้ชายหนุ่มฟัง เขาจึงรีบกดสัญญาณเรียกหมอและผู้ช่วยเขามาดูอาการ แต่ว่าชีพจรของหญิงสาวดับสนิทไปเสียแล้ว ชายหนุ่มได้แต่ร้องไห้เสียใจกับการจากไปของเธอ แต่แล้วร่างอันไร้สัญญาณชีพจรของเธอก็ลืมตาขึ้น แล้วเธอก็เริ่มขยับปากเล่าเรื่องต่อไป เธอบอกว่าท่ามกลางความมืดมิด เต็มไปด้วยเสียงครวญคราง เธอหวาดกลัวอย่างสุดขีด รู้สึกได้ถึงกลุ่มคนสีดำที่กำลังกรูเข้ามาหาเธอ เสียงครวญครางดังขึ้นและยังคงดังต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนผ่านไปหกสิบปีแล้ว เธอก็ยังคงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในอุโมงค์ไม่จบ ชายหนุ่มก็ยังคงมาฟังเธอเล่าทุกวันเหมือนอย่างเคย ไม่ใช่แค่หญิงสาวที่ยังคงเล่าต่อไป แต่ชายหนุ่มเองก็ยังคงอยากฟังเรื่องราวลึกลับนี้ต่อไปเรื่อยๆเช่นกัน หากเพื่อนๆชื่นชอบเรื่องราวไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย ทางเราจะพยายามหาเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ขอบคุณที่กด subscribe กดกระดิ่งติดตามบนช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราได้ทำคลิปใหม่ๆออกมา